ค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นสร้อยคอทองน้ำหนัก 5 บาทหลายๆคนคงรอคอยชมรีวิวว่าช่วงนี้เราจะมีลวดลายสร้อยคอ 5 บาทสวยๆอะไรมาแนะนำกันบ้างนะคะอย่างในส่วนของเส้นแรกที่ถืออยู่นี้นะคะจะเป็นงานสร้อยคอค่ะเป็นความยาวประมาณ 17 นิ้วค่อนข้างจะสั้นนะคะแล้วก็เป็นงานแพรเปียนะคะใส่ติดคอนิดนึงด้านหลังของสร้อยค่ะจะมี สายเพิ่มความยาวให้ด้วยนะคะประมาณสัก 2 นิ้วค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตัวสายนะคะจะเป็นงานเปียถักแบบนี้เลยค่ะจะเป็นงานโซ่เปียนะคะแล้วก็มีลายยินตันนะคะ อยู่ด้วย ต่อมาในแบบที่2นะคะจะเป็นลายที่ยอดนิยมสุดๆอยู่แล้วนะคะเส้นนี้เป็นลายเบนซ์ค่ะ5 บาทความยาว 19 นิ้วนะคะ ลาย นะคะ ลายทีๆสวยมากๆค่ะ สร้อยคอ 5 บาทแบบที่3ค่ะสำหรับเส้นนี้เราเรียกว่าลายผ่าหวายนะคะ โดยเส้นที่โอ้กำลังถืออยู่นี้นะคะจะมีความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ แบบที่4ค่ะสร้อยคอ 5 บาทนะคะสำหรับเส้นนี้เราเรียกว่าลายห่วงคู่ตันนะคะซึ่งจะเป็นลายที่ ตันมากๆนะคะถ้าเทียบกับ1บาทโป่งบางทียังดูเล็กกว่าเลยนะคะ นี่ค่ะเส้นนี้นะคะตอนนี้เรามีความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ สร้อยคอ 5 บาทแบบที่5นะคะจะเป็นงานเบนซ์ แล้วก็ตรงแต่งข้างด้วยงานสุโขทัยนะคะเม็ดบีดวงเม็ดบีดกลมเนี่ยค่ะสวยมากๆแล้วก็แต่งด้วยปล้องลงยา ใบเป็นลักษณะคล้ายๆหัวใจลงยาสีขาวแดงนะคะ แล้วก็สายสร้อยก็จะเป็นลายเบนซ์หัวขั้วเป็นงานฉลุค่ะ งานสวยมากๆนี่ค่ะ ความยาวของเส้นนี้นะคะจะมีอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ แบบที่6ค่ะจะเป็นงานสายสร้อยลายดอกพิกุลสุโขทัยนะคะตัวนี้หัวขั้ว จรวดลงยาสีขาวแดงค่ะแล้วก็ตัวสายจะเป็นลายดอกพิกุลเล็กๆยิบๆแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นลายที่ตันนะคะแล้วก็ค่อนข้างตันมากๆค่ะ นี่ค่ะจะเป็นลายนี้ตลอดทั้งเส้นเลยนะคะจนถึงด้านหลังความยาวที่มีนะคะก็จะเป็นขนาดความยาว20 เซนติเมตร20 นิ้วค่ะขออภัยด้วยค่ะ แบบที่7ค่ะสร้อยคอ 5 บาทความยาว เส้นนี้จะอยู่ที่ 22 นิ้วนะคะบริเวณจรวดค่ะจะเป็นลงยาสีเขียวและแดงค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวสายนะคะเราจะเรียกว่าลายดอกพิกุลค่ะ ค่ะ งานก็จะไม่ถี่เหมือนลายเมื่อสักครู่นะคะ จะมีความห่างออกมาอีกนิดนึง แล้วก็ ตัวดอกพิกุลจะนูนขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ เส้นนี้ความยาว 22 นิ้วค่ะ ขนาด 5 บาทเส้นที่ 8 ค่ะ สำหรับเส้นนี้นะคะ คนที่ชอบงานตันๆมากๆนะคะ เหมาะมากเลยนะ มาชมด้านหัวจรวดกันค่ะ หัวจรวดจะเป็นงานปะเดินทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวสายลายนี้เราจะเรียกว่าลาย6เสาตันค่ะ แล้วก็เราจะเป็นงานแต่งข้างด้วยเม็ดกลมต่างๆนะคะ แต่งแบบสวยงามมาก แล้วในแต่ละเม็ดก็จะสามารถขยับได้ด้วยนะคะ แต่ก็จะไม่ไหลลงหรือขึ้นไป เพราะว่าจะมีส่วนในตัวนี้ล็อกเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ความยาวของเส้นนี้อยู่ที่ 22 นิ้วนะคะ มาถึงแบบที่ 10 แล้วนะคะ แบบนี้จะเป็นสายลายเบนซ์แล้วก็ความยาวเริ่ม เส้นที่ 10 เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 23 นิ้วนะคะ ก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงแล้วเนี่ยส่วนมากจะสามารถสวมหัวได้นะคะสำหรับความยาว 23 นิ้ว หัวจรวดค่ะ แล้วก็ต่อด้วยลายเบนซ์นะคะ แต่งด้านข้างด้วย เป็นเม็ดกลมนะคะ ตัดลายซิกแซก แล้วก็ตัวเม็ดนี้นะคะ ลงยาเป็นสีเขียวค่ะ มีลายมีนาขั้นเล็กน้อยนะคะ น่ารักมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะดูใหญ่นิดหน่อยนะคะสำหรับเส้นนี้ลายเบนซ์ลงยาสีเขียว ความยาว 23 นิ้วค่ะ แบบที่ 11 ค่ะ เป็นลายปล้องอ้อยกลมเกลี้ยงนะคะ ก็จะไม่ตัดลายใดๆเลย ความยาว 23 นิ้วค่ะ แบบที่ 12 ค่ะ เป็นลายห่วงคู่นะคะ แต่ว่าเส้นนี้จะไม่ตันเหมือนเส้นที่อยู่เมื่อต้นคลิปนะคะ จะโปร่งขึ้นมานิดนึง แต่ถามว่าโปร่งมากหรือไม่นะคะ ก็ไม่โปร่งมากขนาดนั้นค่ะ ก็จะมีการตัดลายในตัวให้ด้วยนะคะ ความยาวของเส้นนี้ค่ะ 23 นิ้วค่ะ สร้อยคอ 5 บาทเส้นที่ 13 ค่ะ สำหรับเส้นนี้จะเป็นลายเบนซ์นะคะ เบนซ์ล้วนๆเลย แต่ว่าบริเวณหัวจะเป็นงานหัวจรวด หัวมังกรค่ะ แล้วก็หัวมังกรจะฝังพลอยเล็กๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะฝังตรงบริเวณห่วงเนี่ยครึ่งห่วงนะคะ ด้านหลังก็จะไม่ฝัง นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณ จมูกนะคะ ก็จะเป็นงานฝังพลอย แล้วก็ในส่วนของตาก็จะเป็นฝังพลอยสีแดงนะคะ นี่ค่ะ น้ำหนัก 5 บาท แล้วก็เส้นนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 23 นิ้วค่ะ ซึ่งลายนี้จะมี 24 นิ้วด้วยนะคะสร้อยคอ 5 บาท เส้นที่ 14 ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าลายสี่เสาตัน ซึ่งจะเป็นลายที่ตันมากๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาซูมดูลวดลายนิดนึง จริงๆก็จะเรียกว่าเป็นลายเปียก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีชื่อเรียกจำเพาะของเขาเป็นชื่อสี่เสาตันค่ะ แล้วก็เป็นงานตันมากๆ ตัดลายในตัวด้วยนะคะ เวลาเราพลิกไปพลิกมาแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูจะได้เห็นว่างานเขามีการตัดเงานะคะ แล้วก็เล่นแสงสวยงามค่ะ สร้อยคอ 5 บาทเส้นที่ 15 ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะ ตัวสายเป็นลายที่คุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ เป็นลวดลายเบนซ์แล้วก็แต่งด้วยลายลงยาสีเขียวลายแล้วก็ดอกไม้นะคะ แล้วก็ตุ้มกลมนี่ค่ะ หัวจรวดจะเป็นแบบฉลุด้วยค่ะสำหรับเส้นนี้มีความยาวอยู่ที่ 23 นิ้วค่ะ แบบที่ 16 นะคะสร้อยคอ 5 บาทสำหรับเส้นนี้จะมาถึงความยาวที่ 24 นิ้วค่ะ อย่างลายนี้นะคะเราจะเรียกว่าลายทาโร่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลมๆนะคะ แล้วก็มีทับลายในตัวบริเวณขอบของแต่ละห่วงเนี่ยจะมีการตัดลายเล็กน้อยนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นน้ำหนัก 5 บาท ความยาว 24 นิ้วค่ะ สร้อยคอ 5 บาท เส้นที่ 17 นะคะสำหรับเส้นนี้จะเป็นลาย 2 ผสมก็คือผสมด้วยลายห่วงคู่ขั้นแล้วก็ผสมด้วยลายปล้องนะคะ หรือว่าบางท่านก็จะเรียกลายนี้ว่าเป็นลาย ห่วงคู่ขั้นปล้องค่ะ ลวดลายสวยงามแล้วก็ปล้องตัดลายได้สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าลายห่วงคู่ค่ะ แล้วก็ตัวปล้องค่ะ ความยาวของเส้นนี้นะคะ เส้นที่ 17 สร้อยคอ 5 บาท อยู่ที่ 24 นิ้วค่ะ แบบที่ 18 นะคะสำหรับสร้อยคอ 5 บาทค่ะ จะเป็นลายผสมผสานกันด้วยหลายๆลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายหวาย ลายปล้อง แล้วก็ลายสีตรองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแบบใกล้ๆกันนะคะ หัวจรวดก็จะเป็นแบบหัวเต็มๆนะคะ แล้วก็จะมีลายซีตรองค่ะ มีลายปล้อง แล้วก็มีลายผ่าหวายผสมกันอยู่ในเส้นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดก็จะผสมกันด้วย 3 ลายนี้ค่ะ เส้นนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ ซึ่งสามารถสวมหัวได้นะคะ โดยส่วนใหญ่จะสวมหัวได้ค่ะ สร้อยคอ 5 บาทแบบที่ 19 นะคะ ลายก็จะเป็นลายเบ้นค่ะ แล้วก็เป็นหัวมังกรธรรมดาแบบว่าไม่ต้องฝังพลอยด้วยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับเส้นนี้นะคะ เรามีความยาว 24 นิ้วนะคะ เส้นที่ 20 ค่ะ ต่างกันนิดเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานฝังพลอยค่ะ สร้อยคอ 5 บาทแบบที่ 21 ค่ะ ก็จะเป็นลวดลายผ่าหวายนะคะ เรียกว่าผ่าหวายตัดลาย จะมีการตัดลายในตัวนะคะ แบบนี้ให้เกิดแสงเงาค่ะ แล้วก็เส้นที่ถืออยู่นะคะ จะมีความยาว 26 นิ้วค่ะ แบบที่ 22 ค่ะ จะเป็นลายโซ่ทับลายนะคะ น้ำหนัก 5 บาท และก็ความยาวจะอยู่ที่ 26 นิ้วค่ะ มี 25 และ 26 นะคะ สำหรับลายนี้ สามารถสวมหัวได้ ก็จะเป็นลายโซ่เรียบๆแน่นๆนะคะ มีทับลายพ่นทรายเล็กน้อยค่ะ แบบที่ 23 ค่ะ เป็นลายที่ original มากๆนะคะ แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเป็นลายโซ่ฝรั่งนี้นะคะ ก็เส้นที่ถืออยู่นี้จะเป็นความยาว 26 นิ้วค่ะ แบบที่ 24 นะคะ สำหรับเส้นนี้จะเป็นงานเลสแบนๆ แล้วก็บิดโปร่งนิดนึงนะคะ ถามว่าโปร่งไหมก็ต้องตอบว่าลายนี้จะค่อนข้างโปร่งค่ะ แต่ว่าจะเป็นงานที่สวยแล้วก็คุณผู้ชายสามารถใส่ได้นะคะ เป็นงานเลสแบน เงาเงาเกลี้ยงๆ ความยาวเส้นนี้สวมหัวได้เลยค่ะ ความยาวอยู่ที่ 26 นิ้วค่ะ แบบสุดท้ายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นลายเบ้นกลม 5 บาทนะคะ ความยาวสวมหัวได้ค่ะ จะยาวอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปรีวิวสินค้า แล้วก็ลวดลายของเรานะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเรานะคะ ให้ได้สร้างสรรค์คลิปรีวิวดีๆออกมาให้แก่ท่านผู้ชมเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายเบ้นกลมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราจะนำลายสวยๆมาให้ชมกันอีกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ